เอาไปดูคุณลุงชาวจังหวัดมหาสารคาม บ้านไฟไหม้แต่คราวนี้เนี่ยเขาบอกไม่น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรหรอกบ้านผมโดนตัดไฟไม่มีเงินค้างค่าไฟเขาอยู่2 เดือนเขาไม่ยกหม้อไปแล้วคิดว่าเทียนจุดเทียนเอาไว้แล้วเทียนมาคงล้มไปโดนเสื้อผ้าเอาไปดูภาพกันหน่อย
ไฟไหม้อยู่บ้านโคกครับตอนนี้ สิหมดหลังแล้ว เป็นตาย่านครับ โอ้ระวังนะครับผู้ใดก็ได้บ้านฟืนไฟอันตรายอีหลี
เนี่ยชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพเอาไว้3 ทุ่มเมื่อคืนนี้ บ้านหลังนี้บ้านของคุณลุงชื่อสนิทหานคำพายุ 63ปีแกเป็นชาวบ้านหมู่
สิหมดหลังแล้ว
9 ตำบลบัวค้ออำเภอเมืองมหาสารคาม
เป็นตาย่านครับ
ใช้เวลาประมาณร่วมๆครึ่งชั่วโมงก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่
อืม
มันก็เสียหายทั้งหลังนี่
โอ้โหคุณผู้ชมลุงเล่าแบบนี้นะบอกว่าตอนเย็นก่อนเกิดเหตุเนี่ยออกไปทำสวนก็ไม่มีใครอยู่บ้านตอนแรกที่รู้ข่าวจากชาวบ้านนะบอกว่าโอ้ยเนี่ยเห็นไฟมันลุกไหม้ชั้น2ของบ้านลุงบอกตัวลุงก็รีบมาดูแต่ว่าเปลวเพลิงเนี่ยมันไหม้อย่างแรงค่ะใครก็ช่วยดับไม่ได้ต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยระงับเหตุส่วนสาเหตุคาดมาจากว่า บ้านเธอเนี่ยบ้านของลุงเนี่ยจุดเทียนไขส่องสว่างในบ้านแล้วน่าจะลืมดับทำให้ไฟ จากเทียนมันลุกลามไปติดเสื้อผ้าเท่านั้นแหละค่ะโอ้ไฟไหม้ลามทั้งหลังค่ะ
ผมไปสวนมาครับ
แต่ว่าจุดเทียนไว้
นี่จุดเทียนไว้อยู่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าจะมาใต้กินข้าวลาว่าทุกมือก็ใต้ไว้อยู่
อ่า
จุดไว้ทำไมอะตา
ก็มันไม่มีไฟครับ
อ๋อ
บ้านผมไม่มีไฟ ครับ
ไฟฟ้าถูกตัดบอกเพื่อนเอาหม้อไปบอก จุดไว้หลายเล่มไหม
อยู่โซ เล่มเดียวครับเล่มเดียว
จุดไว้ตรงไหนของบ้าน
อยู่ข้างเสาข้างเสา
ข้างเสา บริเวณนั้นมันมีอะไรไหมที่เป็นแบบที่ติดไฟง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีผ้าเสื้อ
ยกไปจักมือ ได้จุดเทียนไว้
2 เดือนกว่าแล้วล่ะครับสองเดือนแล้วล่ะ
เนี่ย คนเรามายืนดูทรัพย์สินเรานะ
ค่ะ
เพลิงเผาผลาญไปต่อหน้าต่อตา สรุปสุดท้ายทรัพย์สินเดียวที่เหลืออยู่คือ ชุดที่สวมใส่อยู่เนี่ย
อืม
นอกนั้นวอดวายไปกับกองเพลิงทั้งหมดเลยโอ้เอานะเผื่อใครอยากจะช่วย คุณลุงสนิทนะอยู่ที่บัวค้ออำเภอเมืองมหาสารคามนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ